ตอนที่ 27 ทลายปราการอสูร ตูม ดาบในมือของเพลิงประทะเข้ากับพื้นผิวของโดมอาคมสีดำสนิท เกิดเสียงดังสนั่นราวกับอสนีบาตฟาดลงกลางผืนดิน แรงสะท้อนมหาศาลส่งร่างของชายหนุ่มกระเด็นกลับไปหลายวา ความเจ็บปวดแล่นปราดไปทั่วร่างราวกับกระดูกจะแหลกสลาย เขาทรุดลงกับพื้น แต่ยังคงกัดฟันเงยหน้ามองปราการอันน่าสะพรึงกลัวนั้นด้วยแววตาที่ไม่ยอมแพ้ มันแข็งแกร่งเกินไป การโจมตีทางกายภาพธรรมดาไม่มีทางทำลายมันได้อย่างแน่นอน ในขณะเดียวกัน ณ ใจกลางพิธีกรรม ขุนอำนาจที่กำลังจะบรรลุถึงขั้นสุดท้ายของการร่ายมนตราก็พลันชะงักงัน ดวงตาที่เคยหลับพริ้มเบิกโพลงขึ้นด้วยความตกตะลึงระคนโกรธเกรี้ยว พลังนี่มันสายเลือดแห่งราตรี เขาสบถออกมาเสียงดัง ความรู้สึกสั่นสะเทือนเมื่อครู่ ไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งของพลังงานธรรมดา แต่มันคือพลังบริสุทธิ์ของสายเลือดโบราณที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับสายเลือดสุริยัน ที่เขากำลังจะหลอมรวม เจ้าเด็กนั่น มันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ความลำพองใจของเขาแปรเปลี่ยนเป็นความรำคาญใจอย่างที่สุด พิธีกรรมของเขาไม่อาจหยุดยั้งได้ในตอนนี้ แต่เขาก็ไม่อาจปล่อยให้ตัวแปรสำคัญนี้มาทำลายทุกสิ่งที่เขาสร้างมา น่ารำคาญสิ้นดี ขุนอำนาจตวัดมืออย่างเกรี้ยวกราด อสูรเงา จงออกไปจัดการผู้บุกรุกซะ สิ้นคำสั่ง พื้นผิวของโดมอาคมที่เพลิงกำลังจ้องมองอยู่นั้นก็เกิดการกระเพื่อมไหว เงาดำทมิฬหลายสายผุดขึ้นจากโดมพลังงาน และจับตัวกันเป็นรูปร่างของอสูรร้าย ร่างของพวกมันไร้ตัวตนแน่ชัด ดวงตาเป็นเพียงจุดสีแดงฉานที่ลุกโชนด้วยจิตสังหาร มันส่งเสียงกรีดร้องไร้สำเนียงก่อนจะพุ่งเข้าใส่เพลิงจากทุกทิศทาง เพลิงทะยานตัวลุกขึ้นตั้งหลักรับมือ เพลงดาบของเขาตวัดออกไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ คมดาบฟันผ่านร่างของอสูรเงาตนหนึ่ง แต่มันกลับไร้ความรู้สึกต้านทาน ร่างนั้นสลายตัวเป็นควันดำก่อนจะกลับไปรวมตัวกันใหม่อย่างรวดเร็ว บ้าจริง เพลงสบถเขาตระหนักได้ในทันทีว่า อสูรพวกนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโดมอาคม การโจมตีธรรมดาจึงไร้ผล อสูรเงาตนหนึ่งอาศัยจังหวะที่เขาเสียสมาธิ พุ่งเข้ามาใช้กรงเล็บเงาตะปบเข้าที่แผ่นหลังของเขา เกิดเป็นรอยแผลยาวลึกจนเลือดสีสดสาดกระเซ็น เพลิงคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่แทนที่จะหวาดกลัว เขากลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด ในตอนที่กรงเล็บของอสูรสัมผัสตัวเขา พลังในสายเลือดแห่งราตรีของเขากลับเกิดปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรุนแรง เขาเข้าใจแล้วไม่ใช่การทำลาย แต่คือการแทรกแซง เพลิงไม่สนใจอสูรเงาที่เหลืออีกต่อไป เขารวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ พุ่งตัวฝ่าวงล้อมของพวกมันกลับไปยังโดมอาคมอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เขาไม่ได้ใช้ดาบ แต่เขาวางฝ่ามือลงบนพื้นผิวอันเย็นเยียบของมันโดยตรง เผิงกรีดร้องสุดเสียง เมื่อพลังงานอันชั่วร้ายจากโดมอาคมไหลทะลักเข้าสู่ร่างของเขา พยายามฉีกกระชากวิญญาณของเขาให้แหลกสลาย แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ปลดปล่อยพลังทั้งหมดจากสายเลือดแห่งราตรีสวนกลับเข้าไป มันคือการปะทะกันของพลังแห่งความมืดสองรูปแบบ พลังความมืดอันเกิดจากมนตราอันวิปลาสของขุนอำนาจ และพลังแห่งราตรีอันบริสุทธิ์แต่โบราณที่ไหลเวียนในกายของเพลิง เปรี้ย เปรี้ย เปรี้ยง บนพื้นผิวของโดมอาคมอันสมบูรณ์แบบ บัดนี้ได้ปรากฏรอยกร้าวเล็กๆขึ้น รอยกร้าวที่ส่องประกายแสงสว่างออกมา คุณอำนาจสัมผัสได้ถึงความผิดพลาดนั้น และเบิกตากว้างด้วยความไม่อยากเชื่อ เป็นไปไม่ได้ เพลงทุ่มเทพละเฮือกสุดท้าย ผลักดันพลังแห่งสายเลือดราตรีเข้าไปในรอยกร้าวนั้นจนมันขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่พอที่คนเพียงคนเดียวจะรอดผ่านไปได้ เขาไม่รอช้า ถอนมือออกจากโดมอาคม และพุ่งตัวลอดผ่านช่องว่างที่ใกล้จะปิดตัวลงนั้นเข้าไปในทันที วู้ ช่องว่างนั้นปิดตัวลงในบัดดล ตัดขาดเขาจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์ เพลิงล้มลงคุกเข่ากับพื้นหญ้าชื้นแฉะในเขตปราสาท เขาหอบหายใจอย่างหนักหน่วง บาดแผลบนแผ่นหลังยังคงเจ็บปวด แต่เขาก็ทำสำเร็จ เขาเข้ามาข้างในได้แล้ว เบื้องหน้าของเขาคือตัวปราสาททมิฬที่ตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกล ยอดสูงสุดของมันคือที่ที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานที่เข้มข้นที่สุด และเป็นที่ที่อัญชลีอยู่ เพลิงใช้ดาบพยุงร่างให้ลุกขึ้นยืนช้าๆ แม้จะบาดเจ็บและอ่อนล้า แต่ดวงตาของเขากลับลุกโชนด้วยเปลวไฟแห่งความหวังและความมุ่งมั่น การต่อสู้ที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว